ชุมชนคุณธรรมวัดปางไตรแก้ว และโรงเรียนเวียงชัยพิทยา ร่วมกับคณะสงฆ์ตำบลเวียงเหนือ จัดโครงการบรรพชาอุปสมบทภาคฤดูร้อน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในวโรกาสคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ วัดปางไตรแก้ว ตำบลเวียงเหนือ อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย วันศุกร์ที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้น ห้า ค่ำเดือน แปด เหนือ ลงทะเบียน ปลงผมแต่งนาค แห่นาค วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้น หก ค่ำเดือน แปด เหนือ รับผ้าไตรเข้าพิธีบรรพชาอุปสมบท ติดต่อประสานงานได้กับเจ้าอาวาสทุกวัดในตำบลเวียงเหนือ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หรือท่านจะร่วมเป็นเจ้าภาพ เจ้าภาพผ้าไตร ไตรละ ห้าร้อย บาท บาทอัฐบริขาร ห้าร้อย บาท เจ้าภาพบรรพชาสามเณร หนึ่งพันห้าร้อย บาท เจ้าภาพอุปสมบท สองพันห้าร้อย บาท เจ้าภาพภัตตาหารเช้า หนึ่งพัน บาท เจ้าภาพถวายภัตตาหารเพล สองพัน บาท เจ้าภาพน้ำปานะมื้อละ ห้าร้อย บาท เป็นเจ้าภาพอุปกรณ์การศึกษา สามร้อย บาท ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ท่านพระครูวิจิตรบวรธรรม